ตอนนี้นาคทุกองค์ได้ขึ้นรถหมดแล้ว วันนี้ไปไหว้ทั้งสามที่ องค์ขาวจะไปปู่ภุชงค์มุกดานาคราชนะครับ องค์สีทองนี่เพิ่นจะไปนครพนม ปู่อนันตนาคราช นี้อยู่ใต้สะพานไทยลาว องค์นี้จะขึ้นภูเขามโนรมขึ้นก่อน ครับ สาธุ สาธุ ตอนนี้ก็ฝนก็เริ่มตกโปรยปราย ว่านาคทุกองค์ จะได้เวลาออกจากสถานที่แล้ว ฝนเริ่มโปรยลงมาแล้วครับ หนักขึ้นหนักขึ้นแล้ว ว่าแหละตัวนาคเพิ่นสิเล่นน้ำ นี่ไปถวายน้ำ ไปถวายวัดภูมิมโนรม มีน้ำ แล้วก็มีตู้บริจาคด้วย มีสังฆทานด้วย สามองค์ สี่องค์ สาธุ สาธุ